สมัยนี้มันทำอะไรลำบากนะพี่นะดูสิ
ดูนี่โทรศัพท์อยู่แค่เดินไปไม่ได้จะเปี่ยวเลยนะมันก็มาเฉือนมือ
เฉือนมือต้องระวังมากนะพี่
เอาโทรศัพท์ไปเลย
นี่เดี๋ยวนี้หนูว่าบางทีแบบว่าสร้อยเล็กๆเล็กๆบางทีแบบนิดๆหน่อยๆยังเอาเลยพี่เดินเดินอะไรแบบนี้ต้องระวังมากอ่ะ
นะอย่าได้ใส่นะของมีค่าเนี่ย
งามงามเลิศเลิศสวย
เขาเพิ่งพูดกันนี่มาฟ้อนตรงนี้เลย
นี่อะไร
ขอดูหน่อยสิ
มาฟ้อนนี่
ไหนไหนโช
อะไร
นั่งเลยเขาเตือนกันอยู่นี่นี่นี่เขาลงนี่นี่
ว์ไหนโชว์
เตือนเรื่องอะไร
เขาใส่เส้นเท่าหนวดกุ้งเนี่ยเขาโดนจะฟันคอขาดเอาสร้อยไป
ใช่แล้ว
โทรศัพท์นิดนึงมันก็ฟันแขนเอาโทรศัพท์ไปแล้วดูนี่ใส่ขนาดนี้
เจ๊หนูเมียวจะไปกลัวอะไรของปลอมทั้งนั้น
คือระดับเจ๊หนูแหม่มเนี่ยนะคะใครเขาจะคิดว่าพี่ใส่ของปลอมนี่อย่างเจ๊บวยเจ๊จำเจ๊บวยได้ไหม
ได้ตลาด AC
เจ้าของตลาด AC โอ้โหคนนั้นนี่ใส่บิ๊บปั๊บบิ๊บปั๊บคือแบบเต็มที่ไปเดินตลาด
อันนั้นน่ะจริงอันนั้นน่ะจริงของจริง
ไปเดินตลาดพี่เอ้ยอยากจะพาไปดู
ฮะ ใส่ของจริงไปเดินตลาด
วิบวับมากอ่ะไม่เชื่อตามน้องไปดูเลยค่ะ
อ่ะไปดูอันนั้นของจริงอันนี้ของปลอม
ก่อนจะไปแสบตากับเพชรของเจ๊บ๊วยเจ้าของตลาดนะฮะเรามารู้จักกับตลาด AC กันก่อนดีกว่านะครับตลาด AC เป็นตลาดครบวงจรแห่งใหม่ล่าสุดบนถนนสายไหมเลยนะฮะเป็นอาคารกว้างขวางใหญ่โตมีร้านค้าหลายร้อยร้านให้คุณผู้ชมได้ช้อปปิ้งกันตั้งแต่เช้าตรู่จนถึง 2-3 ทุ่มเลยแหละครับพูดได้ว่ามีทุกสิ่งให้เลือกสรรเลยละครับ
มาดูแบบผักบ้านๆมาจากไหนจ๊ะ
มาจากสระบุรีค่ะ
สระบุรีมากลับทุกวันเหรอ
ไปกลับทุกวันเลยพี่
ดูจากรูปทรงแล้วเนี่ยคือปลูกเองนะคะ
มีหลายอย่างเลยมียอดมะระขี้นกนะคะ อันนี้ใบกะเพราบ้าน
ยอมราขี้นก
อันนี้ผักโขมป๊อปอายค่ะ เอาไปต้มจืดให้เด็กมีประโยชน์นะคะผัดน้ำมันก็อร่อย
ค่ะผักขม แล้วก็ ผัดน้ำมันเฉยๆลงไปแป๊บเดียวเราขึ้นเลยอย่างนี้เนาะ
ใช่
สนนราคาก็ถูกแสนถูกนะฮะกำใหญ่ๆ5บาท10บาทเท่านั้นเองนะครับที่นี่ก็จะแบ่งเป็นสัดเป็นส่วนเดินสะดวกนะฮะมีทั้งโซนผลหมากรากไม้อ่ะอยู่โซนหนึ่งโซนโชห่วยของใช้เบ็ดเตล็ดภายในบ้านก็โซนหนึ่งนะฮะหรือว่าโซนอาหารสำเร็จรูปที่มีของอร่อยจากต่างจังหวัดมาเสิร์ฟคุณถึงที่เลยละครับ
ร้านนี้เป็นร้านอาหารเวียดนามพี่เป็นคนที่ไหนคะ
นครพนมค่ะ
อ๋อแล้วหมูยอพี่ก็สั่งมาจากที่นั่น
ค่ะใช่ค่ะ
เนี่ยเห็นมันมีแบบว่ารสผักชีลาวรสพริกไทยรสตะไคร้รสดั้งเดิมรสกะเพรา
ค่ะ ค่ะ
มันเป็นรสกะเพราเลยจริงๆด้วยอ่ะ ผักชีก็หอมดีนะไม่ต้องไปถึงนครพนมแล้วค่ะมากินที่นี่ได้เลยหมูยอมี4รส4รสชาติเลยด้วย
แววตาเธอปลื้มปริ่มนะชิ้นละ35บาทเท่านั้นเองนะฮะส่วนใครอยากจะหาของหวานตบท้ายก็ต้องมากินปลากริมไข่เต่าร้านนี้นะฮะสังเกตไม่ยากมีป้ายรางวัลพระราชทานพร้อมกับโล่วางโชว์หน้าร้านแบบนี้เลยแหละครับ
ปลากิมไข่เต่าของคุณยายประทุมค่ะจะบอกว่ามีรางวัลพระราชทานการันตีด้วยนะคะแน่นอนอร่อยชัวร์
อร่อยก็คือว่าตัวเหนียวนุ่ม
ค่ะ
มันเราใช้ของแบบดีน้ำตาลดีมะพร้าวต้องดี
ไม่ได้คุยนะคะของแม่นี่ต้องบอกเลยว่ารางวัลที่เขาว่าเนี่ยคือมันมีสถานที่ที่หนึ่งเขาจัดให้มีการประกวดปลากิมไข่เต่านี่แหละปรากฏแม่บอกว่า60เจ้าไปปั๊บแม่ได้ที่หนึ่งเลยแล้วอันดับอื่นไม่ต้องมีแล้วมีอันดับแม่คนเดียวของแม่เขาจะแบบหอม ของแม่อบไอ้ควันเทียนด้วยป่ะ
ต้องสูตรใช้ฟันเทียนจ้ะ
นอกจากปลากิมจะอร่อยแล้วนะฮะชอบตรงเจ๊บ๊วยแกยืนประกบหมวยเล็กแล้วแสงเพชรกระทบเข้าตาแย่งซีนมากๆแย่งซีนมากๆ <laughs> เจ๊บ๊วยยังบอกว่าใครอยากจะได้ปลาเก๋าตัวใหญ่ๆนะฮะปลาอินทรีไซส์พิเศษสดๆจากทะเลก็ต้องมาซื้อที่ตลาดเจ๊บ๊วยได้เลยเจ๊บ๊วยคัดมาให้ทุกร้านแหละครับ
มาถึงสายไหมยังไงก็ต้องมีอาหารทะเลให้กินมาจากไหนจ๊ะเนี่ย
มหาชัยครับวิ่งซื้อที่ท่าปลาแล้วก็เอามาขายที่นี่
แต่พี่เป็นคนมหาชัยโอ
ใช่วิ่งส้ดๆทุกวันครับ
มีอันนี้ที่ร้านมีแบบเป็นด้วยมีกุ้งมีปูใช่ไหมคะ
ครับ ครับผมปูม้าเป็นปูทะเล แล้วก็กุ้งแม่น้ำเป็น
นะมีปลา
ปลากระพงทะเลนะฮะไม่ได้เลี้ยงบ่อดินเป็นปลาธรรมชาติ
มันถึงตัวใหญ่ขนาดนี้ใช่ไหม
ครับ ปลากระพงใหญ่นี่ก็ขายเป็นโลโลละ300 บาท
โลละ300 บาทปลาทูแดดเดียวแม่กลองนี่คือ
ครับอันนี้ครับ ครับปลาทูแล่เอาก้างออกแล้วทอด
อ๋อแล้วทอด
ครับเป็นอย่างนั้น
คือหนูเอาซื้อกลับบ้านแล้วทอดได้เลย
ได้
เจ้าของร้านชื่อป๋าเหน่งนะฮะเป็นคนมหาชัยนะครับเห็นหน้าตาดุดุหนวดงามเหมือนเด็กแว้นแบบนี้แต่ถ้าค้าขายแล้วก็แกต้องมีการไหว้บูชากันนิดหนึ่งอาจ้าเพื่อความเจริญก้าวหน้าแล้วก็มีเคล็ดลับความรวยมาฝากด้วยนะฮะไม่เชื่อไปลองดูกันครับ
แอบเห็นที่ร้านพี่นี่มีคำสอนของแม่พี่ก็มีติดเอาไว้ด้วยเขาบอกการค้าขายย่อมมีขาดทุน
นะ
สำคัญที่การรักษาคุณภาพความซื่อสัตย์จริงใจไม่โกงลูกค้าต้องให้ความสำคัญของลูกค้ามากกว่าเงินนะคะแม่เชื่อว่าลูกทำได้สอนไว้เลยเหรอคะ
กลับไปไหว้ตอนปีใหม่ช่วงนี้ก็ห่างไม่ค่อยได้กลับ
เขาอยู่นี่
ไปดูแม่ใช่เขาเอามาขายของที่นี่เขาก็เลยบอกว่าเป็นไงบ้างบอกยังไม่ดีเลย
ขายของงี้
ตลาดยังใหม่อยู่อะไรอยู่เขาบอกต้องอดทนนะลูกอะไรเงี้ย ดูให้ดีอย่าเอาของไม่ดีไปขายเขา
คืออะไรก็แล้วแต่เราต้องซื่อสัตย์จริงใจและไม่โกงลูกค้านะแม่บอกมาน่ารักมากเลยอ่ะ
ใช่
ฟังแล้วซึ้งนะฮะเนี่ยแหละฮะเคล็ดลับความรวยของป๋าแกส่วนเคล็ดลับความรวยของเจ๊บ๊วยคนนี้ <laughs> เจ๊บอกไม่อยากพูดถึงก็กว่าจะสร้างเป็นตลาดสร้างอาชีพให้แม่ค้ามาหาเงินหาทองเนี่ยมันช่างยากเย็นยากเย็นนะฮะไม่ใช่เรื่องง่ายๆเดี๋ยวเราไปฟังเจ๊บ๊วยพร้อมๆกันนะฮะ
กี่เดือนแล้วคะเจ๊บ๊วยถึงปียัง
6 เดือนเอง
ในระหว่างที่ทำมาดูทุกวันเลยเหรอคะ
ทุกวันเลยค่ะต้องดูเองหมดเลยเพื่อความแน่นอนเพราะเป็นคนที่ว่าทำอะไรแล้วเนี่ยจะต้องเกาะติดเพราะว่ากลัวพลาดตั้งแต่เริ่มถมที่ตั้งเสาเอกเทปูนทำหลังคาต้องมาดูเขาทุกช็อต
ปกตินี่ชุดเวลาเดินตลาดชุดนี้เต็มอย่างนี้ทุกครั้งไหมคะ
แทบทุกครั้ง
อันนี้ อันที่มีอยู่เนี่ยซ้ายขวาหน้าหลังอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยคือมาทุกวันต้องมีอย่างนี้ หัวเราะหัวเราะ
คนมันชอบสวยอ่ะชอบงามอ่ะ
เอาฝั่งนั้นน่ะกี่กะรัตคะนั่นน่ะ
ฝั่งนี้เหรอ10 กะรัต
นี่ไงเห็นไหมโอ้โหแน่นอนจริงอะเนี่ยคนเนี้ย
เจ๊บวยเนี่ยแกเป็นแฟนคลับรายการของเรามาตั้งแต่แรก ๆ เลยนะฮะ เราไปเยี่ยมแกตั้งแต่ตลาด AC ลำลูกกาคลอง 4 แล้วก็ให้เจ๊เนี่ยแกพาไปกินของอร่อยๆแถวบ้านเจ๊ที่ประดิพัทธ์แหมวันนี้ก็เลยถือโอกาสมาเปิดตลาดใหม่พร้อม ๆ กันเลยนะครับ เจ๊บวยแกมาดูทุกขั้นตอนเลยนะฮะ ที่สำคัญก็คือเสื้อผ้าหน้าผมเป๊ะแบบนี้ตลอดตลอดจะดินจะฝุ่นยังไงเจ๊ก็ต้องสวยตลอด พร้อมกับถมเพชรใส่ตัวแบบนี้นะฮะ ใครไปเจอก็ทักทายเจ๊บวยได้นะครับ แต่ว่าอย่าไปตกเพชรเจ๊แกล่ะ <laughs> รปภเจ๊แกเยอะ
เอาค่ะ วันนี้จะพาคุณผู้ชมมาชอบชิมชมเที่ยวครบแล้ว เจ๊บ๊วยมีของมาฝากด้วย แต่ต้องมีคำถาม
ใช่ค่ะ
ถามว่าอะไรดีคะเจ๊บ๊วย
อยากจะถามว่า แหวนวงเนี้ยกี่กะรัต
บอกไว้แล้วตั้งแต่ต้นเลยนะคะ ว่ากี่กะรัต
ค่ะ ค่ะ
แค่นี้เลยเจ๊บ๊วยมีของรางวัลมาแจกให้
ค่ะ
เดี๋ยวคุณผู้ชมไปดูเอาว่ามีอะไรมาให้
ค่ะ ค่ะ
เอาล่ะเจ๊บ๊วยอย่าเพิ่งไม่ได้
ให้ใครตอบให้ใครตอบ จะให้ใครตอบ
ให้คุณผู้ชมตอบไม่ให้พวกเจ๊ตอบ วันนี้เจ๊บ๊วยมาด้วยนะคะ
ตายละ นี่เจ๊บวยค่ะ
เจ๊บวยสวัสดีค่ะ
สวัสดีเจ๊
สวัสดีค่ะ
เจ๊บวยสวัสดี
บ๊วยค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะของรางวัลคือนี่
หินนำโชค
หินนำโชค <laughs>
เป็นหิน มี 3 รางวัล
มีสามรางวัลใช่ไหม
ใช่ค่ะ
สามรางวัลนะคำตอบที่คุณผู้ชมจะส่งมาให้ส่งมาที่ไหนคะ
ส่งมาใน Facebook Fanpage ของรายการเรานะคะ3คนแรกที่มันอยู่ข้างบนสุดอะเดี๋ยวเราเลือกตรงนั้นแหละ
อ๋อใน Facebook ค่ะ อืม
แต่มันเหมาะกับฉันมาก
ใช่ใน Facebook ดีกว่าเพราะว่าเราจะได้เห็นเป็นหลักฐานเลยว่า
ไม่น่าจะดีแล้ว หลักฐานขึ้นโชว์เลยใช
บนสุด 3คนเป็นใคร่
ค่ะ
ถ้าใครอยากจะค้าอยากจะขายที่ตลาด
ค่ะ
AC ของเจ๊บวยก็สามารถติดต่อเจ๊บวยได้นะคะวันนี้ขอบคุณเจ๊บวย
เจ๊บวย ค่ะ
ค่ะ
มากค่ะที่อุตส่าห์เอาข้าวเอาของเอาซาลาเปามาให้พวกเราได้ชิม
ค่ะขอบคุณ
ใช่ขอบคุณนะค
ด้วย
ขอบคุณ
ขอบพระคุณ
ะ
ค่ะ
ค่ะที่แวะมาเยี่ยมตลาดเรานะคะ
ค่ะ ค่ะ
ถ้างั้นก็ลาไปพร้อมๆกันเลยนะคะเวลาหมดแล้ว
เจอกันใหม่อาทิตย์หน้ากับรายการตลาดสดสนามเป้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โพลิพัทจัดให้